ไปดูลำดับอาวุโสในการแต่งตั้งผบ.ตร.ปีที่แล้วหน่อยไหม2566จำได้ไหมนี่เลยขึ้นหน้าจอให้เห็นเลย ปีที่แล้วลำดับอาวุโสเป็นอย่างนี้ครับ 1. พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ อาวุโสลำดับ 2พลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพาน อาวุโสลำดับ 3พลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชร อาวุโสลำดับ 4พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ดูปีที่เกษียณแต่ละคนให้ท้ายได้ถ้าอยากรู้ พลตำรวจเอกรอยนั้นอาวุโสลำดับ 1แต่จะเกษียณปี 67อาวุโสอันดับ 2พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแต่จะเกษียณในปี 2574อาวุโสลำดับ 3พลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรจะเกษียณ 2569และอาวุโสลำดับ 4พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล จะเกษียณ 2567นั่นคือในตอนพิจารณาปีที่แล้ว ที่นายกเศรษฐาเป็นประธานกตร.จำได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ว่าท่านต่อศักดิ์เนี่ย อาวุโสลำดับที่ 4เลยนะ และท่านกิตรัตน์อยู่ลำดับไหนครับอันดับ 3อันดับ 2พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อันดับ 1พลตำรวจเอกรอย แต่แล้วก็ปรากฏว่าได้มีการเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ เป็นผบ.ตร.ข้ามอาวุโสอันดับ 3ข้ามอาวุโส 2ข้ามอาวุโส 1เป็นผบ.ตร.และในเวลาต่อมา พลตำรวจเอกรอยเบอร์ 1นั้น ก็ได้ถูกทาบทาม ให้ไปเป็นเลขาสมช.ไปกิน 41 ที่นั่น ตอนแรกไม่ไป ตอนหลังๆ คุยกันอีท่าไหนไม่รู้ยอมไป คือพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยย้ายไปแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ต้องยินยอม ซึ่งพลตำรวจเอกรอยก็ในเวลาต่อมาก็ยินยอมออกไป พอพลตำรวจเอกรอย ไป ตำแหน่งรองก็เลยว่างไง พลตำรวจโทประจวบวงสุขจากผู้ช่วยผบ.ตร.ซึ่งอาวุโสสูงสุดก็ ขยับขึ้นมารักษาการเป็นรองผบ.ตร.ในหลุมที่ว่างอยู่ของพลตำรวจเอกรอยที่ออกไป ดังนั้น เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมเห็นพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ไหมอยู่อาวุโสลำดับ 3นะปีที่แล้ว ทีนี้ ในอันที่จริงปีที่แล้วถ้าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไม่ได้เป็นผบ.ตร.คนจะได้เป็นก็คือใครฮะ ถ้านับตามอาวุโสก็คือพลตำรวจเอกรอยอยู่ดี พลตำรวจเอกรอยนั้นมาเกษียณปีนี้ถ้าได้เป็นผบตร แต่ท่านผู้ชมดูตารางสิครับ ถ้าพลตำรวจเอกรอยเบอร์หนึ่งได้เป็นผบตรคราวที่แล้ว คนจะเป็นผบตรในปีนี้ก็ต้องขยับอาวุโสขึ้นไปแทนก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ก็จะเป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง เห็นไหม แล้วอาวุโสอันดับหนึ่งคนนี้เนี่ยจะอยู่อีก7 ปีเพราะว่าเกษียณ2574ปีนี้เพิ่ง2567ท่านโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานจากอาวุโส2ก็จะเป็นอาวุโส1ท่านกิติรัตน์ จากอาวุโส3ก็ขยับตามบิ๊กโจ๊กไป ก็จะไปเป็นอาวุโสรองจากบิ๊กโจ๊กใช่ไหม และท่านผู้ชมดูสิครับว่าถ้าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ขึ้นเป็นผบตร.ในปีนี้ จะไปเกษียณ2574ก็แปลว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์นั้นก็ต้องรับประทานแห้ว กินให้หมดสวนเลย เพราะว่าท่านกิตติรัตน์เกษียณ2569เห็นท้ายชื่อท่านใช่ไหมกสย่อมาจากเกษียณ2569แต่ท่านสุรเชษฐ์จะเป็นผบตร.ไปถึง2574นู่นน่ะ นี่ไงถ้าเป็นไปโดยลำดับแล้วไม่มีสถานการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับคนอื่น ก็หมายความว่า พลตำรวจเอกกิตติรัตน์นั้นจะไม่ได้เป็นผบตร.เลย นี่ไง จะคาดคิดที่ไหนล่ะครับ ว่าจะได้เป็นผบตร.ดูคิวจากปีที่แล้ว ดูคิว4ชื่อนี้สิฮะ พอท่านลอยถ้าท่านลอยเป็นผบตร.ท่านกิตติรัตน์ก็ไม่ได้เป็นอยู่ดีในปีนี้ นี่คือเรียงอาวุโสมาเลยนะ แต่ทีนี้ พอเรื่องราวมันพลิกผันมีอันเป็นไปอย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันดีทั้งหมดแล้ว นั่นคือท่าน สุรเชษฐ์หักพาน ไม่ได้เป็น อยู่ในวงโคจร นอกจากไม่ได้เป็นแล้วยังไม่ได้อยู่ในวงโคจรอีก หลุดออกไปเลยอ่ะ หลุดออกไปจนกระทั่งตอนนี้นอกวงโคจรไปเลยเพราะว่าถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ปีนี้อาวุโสจึงเป็นแบบนี้ไงฮะ นี่เลยเอาขึ้นจอ นี่คือลำดับอาวุโส2567ครับของปีนี้ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ ผู้ซึ่งจะเกษียณ2569จึงอาวุโสอันดับหนึ่ง พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง อาวุโสลำดับสอง และพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ ลำดับที่3นี่ถ้าบิ๊กโจ๊กยังอยู่ บิ๊กโจ๊กไม่หลุดจากวงโคจรไปบิ๊กโจ๊กก็จะกลายเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งนะ ไม่ใช่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ เนี่ยครับ เรื่องของเรื่อง ก็ นี่คือคนที่ อาวุโสเบอร์หนึ่ง ที่จะได้เป็นผบ.ตร.จึงบอกว่าถ้าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ได้เป็น โอ้โห ต้องถือได้ว่า งานนี้คนใกล้ชิดเนี่ยนะฮะก็เคยบอกว่าโอ้ยแค่รักษาการมาครั้งที่แล้วก็ถือว่าเก่งแล้ว <laughs> หนนี้มาได้รักษาการเป็นครั้งที่สอง แล้วยังจะได้เป็นผบ.ตร.ตัวจริงอีกเหรอ โอ้โห เหลือเชื่อมาก เหลือเชื่อมาก ที่เติบโตมาเนี่ย โตมาเนี่ยยังโตช้ากว่าท่าน ประจวบวงสุขด้วยนะ ที่มาเป็นรองตอนนี้ ท่านประจวบวงสุขมาเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.ก่อนใครเพื่อน กล่าวสำหรับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์นั้นเนี่ยนะครับมาดูประวัติสักนิดนึง ประวัติของท่านเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนยังไงมาบ้างนะฮะ สำหรับท่านกิตติรัตน์พันเพชร นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 41 รับราชการ ตำรวจครั้งแรกในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนของสภ.เมือง ระยอง ก็เติบโตมาโดยลำดับ แต่ตอนมาขึ้นนายพลเนี่ย พลตำรวจตรีเนี่ย มาเป็นเลขานุการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือ ยังไม่ได้ขึ้นสายหลักตอนนั้น มาเป็นนายพลก็เป็นเลขานุการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอาตรงๆท่านกิตติรัตน์เนี่ยท่านก็ทำงานใกล้กับผู้ใหญ่ เยอะ แล้วก็มาสไลด์ออกข้างจากนายพลที่เป็นเลขานุการสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปเป็นผู้บังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งผู้การสันติบาลหนึ่ง ไปทำงานด้านข่าวกรองไปเป็นรองเจเร นะฮะ แล้วก็ไปขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการอยู่สำนักงานกำลังพลฮะ สกพ.ขึ้นรองผู้บัญชาการอยู่สำนักงานกำลังพล แล้วขึ้นเป็นผู้บัญชาการ ก็ตำแหน่งอยู่ในส่วนกลางก็คือเป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบ.ตร.ฮะ เป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตร.ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตร.คนไหนฮะผบ.สุวัฒน์แจ้งยอดสุข นะครับ หลังจากนั้น ก็สไลด์ออกไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8เป็นหน่วยหลัก แล้วเสร็จปุ๊บจากภูธรภาค 8 ก็ขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผบตร.แล้วก็เป็นรองผบตร.โดยลำดับ ก็ถือว่าทำงานใกล้ชิดกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านด้วยกัน ท่านสุวัฒน์ยอดสุขนี่ก็คนหนึ่ง ที่มาเป็น หัวหน้าสำนักงานของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสุวัฒน์แจ้งยอดสุข แต่ทีนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็เคยทำงานใกล้ชิดกับ ท่านธวัชชัยไพลีนะฮะ พลตำรวจเอกธวัชชัยไพลีท่านเกษียณไปหลายปีแล้ว ท่านธวัชชัยเนี่ยก็เกษียณในตำแหน่งรองผบตร.แต่ว่า ตอนสมัยที่ท่านเป็นผู้ช่วยผบตร.เนี่ยนายเวร ของผู้ช่วยผบตร.พลตำรวจโทธวัชชัยไพลีสมัยนั้น นายเวรชื่อกิตตรัตน์พันเพชร นะครับ เอาละคราวนี้ มาถึงประเด็นนี้หน่อยครับ ประเด็นที่บอกว่า ถ้า ต่ายตีนบวมได้ขึ้นเป็นผบตร. <laughs> ฟังดูแล้วเหมือนไม่ค่อยดีใช่ไหม ต้องขออภัยนะฮะ หมายถึงส้มหล่นนะฮะ ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้เป็นผบตร.มานานแล้วไม่ได้คิด แล้วได้เป็น จริงๆขึ้นมาเนี่ย นะครับ จะเท่ากับขุดหลุมฝังบิ๊กโจ๊กได้ยังไง อ๋อมันอย่างนี้ครับ ท่านผู้มีเกียรติ ก็คือเรื่องของ บิ๊กโจ๊กเนี่ย ตอนนี้เหนื่อยมาก ข้อหนึ่งบิ๊กโจ๊กถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน โดยคำสั่งของใครจำได้ใช่ไหมครับ โดยคำสั่งของรักษาการผบตร.ตอนนั้นคนเป็นรักษาการผบตร.ชื่อกิตตรัตน์พันเพชร เซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ในวันที่ 18 เมษายน 2567 จำได้ใช่ไหม ตอนที่บิ๊กต่ายไปรักษาการผบตร.ตอนนั้นอยู่ประมาณ 3 เดือน ที่ไปรักษาการผบตร.ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าผบตร.ต่อศักดิ์ถูกย้าย แล้วรองผบตร.สุรเชษฐ์หักพานอาวุโสอันดับหนึ่งก็ถูกย้ายไปพร้อมกัน ต่อศักดิ์สุรเชษฐ์โดนเด้งไปช่วยราชการสำนักนายกพร้อมกัน ก็กิตรัตน์ก็ได้รักษาการผบตร.แล้วทีนี้ คดีมันก็เริ่มงวด พองวดปุ๊บบิ๊กโจ๊กถูกออกหมายเรียก3 ครั้งไม่ไปออกหมายจับ ศาลออกอนุมัติหมายจับ มันก็เป็นเรื่อง เพราะว่ากฎหมายตำรวจแห่งชาติพรบตำรวจแห่งชาติมาตรา131เขียนไว้ว่าตำรวจคนไหนถูกคดีอาญา ต้องคดีอาญา ผู้บังคับบัญชาจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนก็ได้ มันมีคำนี้ จะให้ออกจากราชการไว้ก่อนก็ได้ ดังนั้นจึงเอ้าโดนคดีอาญานี่บิ๊กโจ๊กโดน ดังนั้นจึงเป็นเรื่อง ว่าบิ๊กต่ายก็เซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ถึงแม้บิ๊กโจ๊ก ในเวลาต่อมาจะอธิบายโอ้ยนี่เป็นการสกัดกั้นนี่รวมหัวกันจะเล่นงานผมสกัดกั้นผมขึ้นผบ.ตร.แล้วบิ๊กต่ายจะขึ้นเอง ถ้าสกัดผมได้ มันก็พอฟังได้แหละ เพราะว่าก็เป็นรองเหมือนกันใช่ไหมฮะ ผมรองอาวุโสอันดับหนึ่งผมจะอยู่อีก7 ปี ส่วนพวกโน้นมันก็เล่นงานผมรวมหัวเล่นงานผมผมอยู่7 ปีไม่ได้ขึ้นอีกหลายคน นั่นคือตรรกะของบิ๊กโจ๊ก อาจจะถูกก็ได้ แต่ทีนี้เอาสตอรี่ก็คือว่า คนที่เซ็นคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนก็คือกิตติรัตน์พันเพชร ก็เซ็นให้ออก แล้วเวลาต่อมาบิ๊กโจ๊กก็ไปฟ้องกิตติรัตน์ไง <laughs> ทีนี้พอกิตติรัตน์มาเป็นผบ.ตร.ตัวจริงนี่อะไรจะเกิดขึ้นท่านผู้ชม ถูกไหมฮะ คดีก็ต้องดำเนินต่อไป คดีของบิ๊กโจ๊ก อาจจะเข้มข้นขึ้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่คดีคงจะดำเนินต่อไป อย่างมีสาระแหละ เห็นไหม คนที่สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตอนนั้นเป็นแค่รองผบ.ตร.แต่รักษาการ และหนนี้ พอ บิ๊กต่ายขึ้นเป็นผบ.ตร.ตัวจริงไม่ใช่รักษาการแล้วเนี่ย แล้วอยู่อีก2 ปีเกษียณปี2569ฉะนั้นเนี่ย คดีต่างๆของบิ๊กโจ๊กถ้าจะมีอิทธิฤทธิ์อยู่ สมมุติจะวิ่งปกปิดหลักฐานวิ่งนี่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ตอนนี้อยู่แล้วเพราะว่าผบ.ตร.ชื่อกิตติรัตน์พันเพชร ถูกไหม นี่ข้อที่1ข้อที่2บิ๊กโจ๊กนั้น โดนคำสั่งทางปกครอง ผมแยกนะฮะว่าบิ๊กโจ๊กโดนอยู่2เรื่องด้วยกันตอนนี้1คำสั่งทางปกครองกับ2คดีอาญาตัวเขาเอง คำสั่งทางปกครองก็คือคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้เขาออกจากราชการไว้ก่อนนะครับนี่เขาเรียกคำสั่งทางปกครองครับท่านผู้ชม มันเป็นผลมาจากคดีทางอาญา บิ๊กโจ๊กโดนอยู่2เรื่อง คำสั่งทางปกครองกับคดีอาญา ไอ้คำสั่งทางปกครองเนี่ย ที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อน ได้อุทธรณ์ไปในสิ่งที่พรบตำรวจแห่งชาติได้ให้อำนาจไว้แล้วคืออุทธรณ์ไปที่กพคตล.ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นศาลปกครองชั้นต้น ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รอลุ้นอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งกพคตล.เนี่ย ตัดสินออกมาว่า คำสั่งชอบแล้วคำสั่งที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนชอบแล้วถูกต้องโดยกฎหมาย แล้ว ถูกลำดับขั้นตอนแล้วอ้าว บิ๊กโจ๊กก็เหลือทางเดียวก็คือต้องไปฟ้องสำนักงานศาลปกครองสูงสุดเหลืออีกแค่1ชั้น ศาลปกครองสูงสุด ก็ต้องมีเฉลี่ยแล้วก็คือ3ปีกลมๆบวกลบ3ปี ทีนี้ถ้าบิ๊กโจ๊กรออีก3ปีก็เท่ากับว่านู่น กว่าศาลปกครองสูงสุดจะคืน สถานะทางการปกครองให้ถ้าสมมติศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบโดยกฎหมายนะ แล้วชนะคดีขึ้นมาก็อีก3ปีข้างหน้าถึงจะได้กลับคืน แต่นั่นคดีทางปกครอง แต่คดีทางอาญาล่ะ เส้นเงินที่หาบิ๊กโจ๊กเส้นเงินที่เข้าหา ตำรวจที่ใกล้ชิด จะปฏิเสธได้ไหมว่า ไม่ได้ผิดคดีอาญาอันนี้อยู่ที่เรื่องของบิ๊กโจ๊กแล้วล่ะ ว่าคดีของท่านเนี่ย หลักฐานแน่นหนาแค่ไหน แต่เท่าที่ผมฟังหาข้อมูลมา ผู้เกี่ยวข้องเขาก็บอกหลักฐานแน่นมาก อันนั้นก็เรื่องของเขา เป็นข้อกล่าวหาก็ต้องไปพิสูจน์ นี่แหละครับ จึงเป็นที่มาของพาดหัวของเราวันนี้บอกตายตีนบวมไม่คาดคิด ว่าจะได้เป็นผบ.ตร.เพราะส้มหล่นใส่เท้า แต่ก็เท่ากับว่ามันเป็นการขุดหลุมฝังบิ๊กโจ๊กไปด้วย ใช่หรือไม่